สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ The Dragon TV ครับหลังจากที่ปิดฤดูกาลไป 1 เดือนเต็มๆครับผมเชื่อว่าต้องมีแฟนบอลนะครับคิดถึงสโมสรอยู่มากไม่น้อยเลยทีเดียวครับแต่ไม่ต้องห่วงนะครับเพราะว่าเทปนี้ทีมงาน The Dragon TV ครับจะรวบรวมที่สุดของฤดูกาล 2014 ครับมาให้กับแฟนบอลได้หายคิดถึงกันด้วยนะครับ อันดับที่ดีที่สุด เริ่มด้วยความภาคภูมิใจของเราในฤดูกาลนี้นั่นก็คือ การที่ทีมเราคว้าอันดับที่ 4 ในศึกโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีก 2014 ซึ่งเป็นการอยู่ในอันดับสูงที่สุดตั้งแต่ก่อตั้งสโมสรในปี 2543 รวมเป็นระยะเวลากว่า 14 ปีที่เราเดินทางกันมาจนถึงตอนนี้ก็นับได้ว่าเป็นการพัฒนาที่เร็วและคุ้มค่ามากที่สุดถ้าเทียบกับทีมอื่นๆ ยิงประตูมากที่สุด เฮเบอร์ตี้ เฟอร์นันเดส กองหน้าตัวหลักของทีม ที่เพิ่งย้ายเข้ามาอยู่กับทีมได้แค่ปีเดียว แต่เขาช่วยทีมยิงไปถึง 26 ประตูจาก 38 นัด โดยทิ้งห่างอันดับ 2 อย่างฮาเวียร์ ปาติโยอยู่ถึง 5 ประตูและอันดับ 3 อย่างตีเอโก คุนย่าอยู่ถึง 6 ประตูเลยทีเดียว ซึ่งทำให้เขาได้รับรางวัลดาวซันโวสูงสุดจากไทยพรีเมียร์ลีก ฤดูกาล 2014 ไปครองได้อย่างสวยงาม แถมเขายังทำลายสถิติการยิงประตูสูงสุดตลอดกาลของครีตันซิลวา และธีรศิลป์แดงดาที่ทำไว้ 24 ประตูเมื่อ 2 ฤดูกาลก่อน และได้รับการยอมรับให้เป็นกองหน้าที่ดีที่สุด ร้อนแรงที่สุด และแฟนสวยที่สุด ประตูสวยที่สุด ภูวดลสุวรรณชาติ กองหน้า super sub โดยประตูสุดสวยนี้เกิดขึ้นเมื่อนัดที่เราออกไปเยือนทีมเมืองทองยูไนเต็ดถึงถิ่น SCG Stadium สถานการณ์ของทีมในตอนนั้นกำลังไม่สู้ดีนัก เมื่อทีมต้องเหลือผู้เล่นเพียงแค่ 10 คน ช่วงครึ่งหลังภูวดล มีโอกาสลงสนามเพื่อที่จะคว้าประตูและเก็บ3แต้มกลับบ้านให้ได้ และปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้น เมื่อเจ้าดัมมี่ตวัดยิงบอลโค้งหนีมือผู้รักษาประตูกวินบินไม่ถึง บอลเสียบเข้าสามเหลี่ยมไปอย่างสวยงาม ทำให้ทีมคว้า3แต้ม และนี่คือจุดเริ่มต้นของฉายาราชบุรีเอฟเฟกต์ในฤดูกาลนี้
อ้อยสดคั้นน้ำ เคี่ยวจนได้น้ำตาล กากอ้อยหมักกับกากน้ำตาล ใช้เลี้ยงวัวได้เนื้อได้นม หั่นสับอบเป็นไม้ไม่รบกวนป่า กากตะกอนคั่วจนแห้งได้ปุ๋ยใส่ผัก กากน้ำตาลหมักยีสต์กลั่นเป็นน้ำมัน เศษผงที่เหลือใส่เตาเผาออกมาเป็นไฟฟ้า สุดท้ายขี้เถ้าโรยหน้าดินเพื่อรุ่นต่อไป ไม่ว่าอ้อยจะเป็นอะไร เราทำให้เป็นจริงได้ กลุ่มMITRPHOL
ก้าวสู่มิติใหม่แห่งเกษตรกรรม พุ่งทะยานให้สุดแรง ไปกับแทรกเตอร์คูโบต้ารุ่น L Special ใหม่ ด้วยพลังเกียร์ Synchro Shuttle เดินหน้าถอยหลังเต็มกำลังโดยไม่ต้องหยุดรถ คล่องตัวลุยงานเต็มประสิทธิภาพ แทรกเตอร์คูโบต้ารุ่น L Special ชีวิตขับเคลื่อนเต็มกำลังคูโบต้าที่หนึ่งในใจเกษตรกรไทย
นัดที่ยิงประตูมากที่สุด ศึกลูกหนังมูลนิธิไทยคม FA ครับรอบ 32 ทีม ที่สนามกีฬากลางจังหวัดราชบุรี เป็นการเปิดบ้านของราชันมังกร ราชบุรีมิตรผล FC ทีมจากโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกรับการมาเยือนของพยัคฆ์ล้านนาเชียงใหม่ FC ทีมจากยามาฮ่าลีกวัน ราชันมังกรเป็นฝ่ายพลาดท่าไปก่อนในครึ่งเวลาแรก โดนพยัคฆ์ล้านนามาบุกนำก่อน0-2 แต่ครึ่งเวลาหลังราชบุรีมิตรผล FC มาได้2ประตูรวดจากดักลาส คาโดโซ แต่เชียงใหม่ FC ไม่ยอมยิงแซงเป็น2-3 และก็เป็นเกงกินางาสโตะโมงตีเสมอให้กับราชบุรีมิตรผล FC เวลาที่เหลือทั้งสองทีมยังคงทำประตูเพิ่มไม่ได้หมดเวลาเสมอกันไป3-3 ทำให้ต้องต่อเวลาพิเศษออกไปอีก30 นาทีและก็เป็นฝั่งเจ้าบ้าน ราชบุรีมิตรผล FC ได้เพิ่มอีก2ประตูจากดาวยิงเฮเบอร์ตี้เฟอร์นันเดสราชันมังกรราชบุรีมิตรผล FC ต้องเล่นถึงช่วงต่อเวลาพิเศษก่อนจะเอาชนะพยัคฆ์ล้านนาเชียงใหม่ FC ไปได้แบบสุดมัน5-3 นัดที่เสียประตูมากที่สุด ที่สนามกีฬากลางจังหวัดราชบุรี เป็นการเปิดบ้านของราชันมังกรราชบุรีมิตรผล FC พบกับฉลามชลชลบุรี FC และในครึ่งเวลาแรกในนาทีที่ 44 ชลบุรีได้ประตูขึ้นนำจากการผิดพลาดของแนวรับราชบุรีส่งผลให้ตีเอโก้คุนย่าได้ส้มหล่นกระชากเข้าไปยิงจังหวะแรกยิงบอลไปชนเสาแต่บอลยังกระดอนออกมาเข้าทาง คุนย่าตามซ้ำเข้าไปได้ และนาทีที่ 55 ราชบุรีมิตรผล FC ได้ประตูตีเสมอ จากการหลุดเข้าไปยิงของเฮเบอร์ตี้เฟอร์นันเดส แต่เป็นฝั่งทีมเยือนมาได้ประตูออกนำอีกครั้งในนาทีที่ 59 จากลูกฟรีคิกและเป็นแอนเดอร์สันโดซานโตสที่ขึ้นโขกก่อนที่ผู้รักษาประตูชยุทธนาคชำนาญจะออกมาคว้าไว้ได้ทันชลบุรีขึ้นนำ1-2 ชลบุรีมาได้ประตูปิดกล่องจากการสวนกลับเร็ว และเป็นจูเลโนมิเลโนยิงปิดท้ายให้ทีมเก็บชัยชนะกลับบ้านไปได้ราชบุรีมิตรผล FC พ่ายให้กับชลบุรี FC ไป1-3 ใบเหลืองมากที่สุด ศิลาศรีกำปังแบ็กจอมบุกได้ไปถึง9ใบเหลือง1ใบแดง ถือว่าเป็นเรื่องปกติ ที่ศิลาจะได้ใบเหลืองเยอะที่สุดของทีม เพราะด้วยตำแหน่งการเล่นที่ต้องคอยตัดเกมเพื่อช่วยแนวป้องกัน การบุกสวนกลับของทีมคู่แข่ง ซึ่งในหลายๆนัดการทำฟาวล์ของศิลาก็ช่วยให้ทีมไม่เสียประตูและคว้าชัยชนะกลับมาได้
อ้อยสดคั้นน้ำเคี่ยวจนได้น้ำตาล กากอ้อยหมักกับกากน้ำตาลใช้เลี้ยงวัวได้เนื้อได้นม หั่นสับอบเป็นไม้ไม่รบกวนป่า กากตะกอนคั่วจนแห้งได้ปุ๋ยใส่ผัก กากน้ำตาลหมักยีสต์กลั่นเป็นน้ำมัน เศษผงที่เหลือใส่เตาเผาออกมาเป็นไฟฟ้า สุดท้ายขี้เถ้าโรยหน้าดินเพื่อรุ่นต่อไป ไม่ว่าอ้อยจะเป็นอะไร เราทำให้เป็นจริงได้ กลุ่มMITRPHOL
ผมเริ่มต้นจากศูนย์นะครับ ก็ไม่มีใครรู้จักเลย ทำเพลงไปเสนอเขา เขาก็บอกว่าไม่เอาไม่ดีไม่ชอบครับ เคยคิดจะถอดใจอยู่หลายครั้งนะครับ ถึงแม้ตอนนี้จะมีคนรู้จักเยอะขึ้น แต่ก็รู้จักแค่เพลง ก็จะมีคนมาทักผิดทักถูกบ้าง
ขอบคุณค่ะพี่เล็ก
ก็จ่อยเหมือนกันนะ ไม่เคยท้อเลยครับ คำว่าท้อที่ทิ้งไปเลย นึกถึงเป้าหมายไว้อะ ไม่มีใครไม่เคยผิดพลาด ที่สำคัญก็คือต้องลองต่อไปครับ เพราะถ้าไม่ลองก็ไม่มีทางรู้ว่า ผลมันจะเป็นยังไง ต้องลองครับ
ไวตามิลกายพร้อมใจพร้อมเราทำได้
น้ำมาปลากินมด น้ำลด มดกินปลา น้ำมาป้าป๋ากินหมด หืม หมดหมด น้ำหมดฮัลโหลครับ สั่งน้ำดื่มช้างหน่อยครับ
สวัสดีครับ น้ำดื่มช้างบริการส่งถึงที่ครับ
โอ้โห สั่งปุ๊บมาปั๊บ <laughs> ความสุขที่มาพร้อมกับความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่
สะอาดใสมั่นใจได้น้ำดื่มช้าง
ใบแดงมากที่สุด ศิลาศรีกำปัง ชุติพลทองแท้ ดักลาส คาโดโซ ได้ไปคนละ1ใบ รวมแล้วทีมราชบุรีมิตรผล FC ได้ใบแดงไปแค่3ใบจากทั้งฤดูกาลซึ่งถือได้ว่าเป็นทีมหนึ่งที่ได้ใบแดงน้อยที่สุดนัดที่มันที่สุด ที่สนาม SCG Stadium กิเลนผยอง SCG เมืองทอง ส่งเทพมุ้ยธีรศิลป์แดงดาลงประจันบานในแดนหน้าเปิดบ้านวัดความคมกับเฮเบอร์ตี้เฟอร์นันเดสของราชันมังกรราชบุรีมิตรผล FC เริ่มเกมมาได้ 42 นาที สาวกกิเลนได้เฮกันลั่นเมื่อได้ลูกเตะมุม ดัสกรทองเหลาเปิดไปหน้าประตูบอลตกลงมาถึงคิมดองจินไหลคืนมาให้มาริโอยูลอฟสกี้ยิงฉลับแนวรับราชบุรีตุงตาข่าย SCG เมืองทองขึ้นนำในครึ่งเวลาแรกไปก่อน 1-0 และในนาทีที่ 88 ราชบุรีมิตรผล FC ตีเสมอเหลือเชื่อเมื่อได้ลูกฟรีคิกของเฮเบอร์ตี้เฟอร์นันเดสยิงฟรีคิกไปชนเสาสราวุธมาสุขเคลียร์บอลไปชนหน้าแข้งสุริยาสิงห์มุ้ยเข้าประตูตัวเองราชบุรีมิตรผล FC ตามตีเสมอ 1-1 และปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้น นาทีที่ 90 ราชบุรีช็อกแฟนกิเลนทั้งสนามเมื่อภูวดลสุวรรณชาติล็อกบอลริมเส้นฝั่งซ้ายก่อนยิงบอลโค้งเข้าเสาสองอย่างสวยงามราชบุรีมิตรผล FC แซงขึ้นนำอย่างเหลือเชื่อ 2-1 ช่วงเวลาที่เหลือทั้งสองทีมทำอะไรกันไม่ได้ หมดเวลา ราชบุรีมิตรผล FC บุกเอาชนะ SCG เมืองทอง 1-2 เก็บ 3 คะแนนล้ำค่ากลับบ้าน มีความสุขที่สุด คุณแม่บุญยิ่งนิติกาญจนา คุณฟลุกธนวัฒน์นิติกาญจนา และแฟนบอลราชันมังกรทุกคนที่ได้เห็นความมุ่งมั่น ความพยายาม และความสำเร็จที่ทีมราชบุรีมิตรผล FC รวมถึงความทุ่มเทของนักฟุตบอล และสตาฟทุกคนที่สามารถคว้าอันดับที่ 4 และรางวัลดาวซันโวของฤดูกาลนี้มาครองได้อย่างสวยงาม และนี่ก็คือที่สุดแห่งความสำเร็จ ที่สุดแห่งความยิ่งใหญ่ ที่สุดแห่งความภาคภูมิใจ ที่พวกเราทีมงาน The Dragon TV ได้รวบรวมมาฝากกันในเทปนี้ครับ คงจะช่วยบรรเทาความคิดถึงไปได้ไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วพบกับรายการ The Dragon TV ได้ใหม่ในเทปหน้า ทางช่อง GMM Sport Extra แห่งนี้ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ